ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้นะคะมาเตือนภัยพี่น้องประชาชนค่ะที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มฌาปนกิจเถื่อนนะคะอาจจะต้องถูกหลอกนะคะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณสุภัสรากันเลยค่ะ
สำหรับการเปิดรับสมาชิกฌาปนกิจนะคะบางโครงการค่ะก็ถือว่าเป็นการนำความหวังของผู้ที่มีรายได้น้อยมาประกอบธุรกิจที่ผิดกฎหมายค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะเกี่ยวกับการเปิดรับสมาชิกฌาปนกิจของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองค่ะซึ่งก็มีการร้องเรียนไปยังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ให้เข้ามาตรวจสอบการเปิดรับสมาชิกของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองนะคะโดยมีการระบุว่าอาจเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ค่ะ การโฆษณาผ่านเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองในฌาปนกิจโครงการหนึ่งชีวิตหนึ่งล้านถูกตั้งคำถามว่าการรับสมัครสมาชิกนอกพื้นที่รวมทั้งการจัดตั้งศูนย์เพื่อรับสมาชิกในต่างจังหวัดอาจผิดพระราชบัญญัติการฌาปนกิจสงเคราะห์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ นายสมชายเจริญอำนวยสุขผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวหรือว่าสคกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบนะคะว่าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์พลังเครือข่ายประชาชนซึ่งรับสมาชิกโครงการหนึ่งชีวิตหนึ่งล้านของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองตั้งอยู่ในพื้นที่เขตดอนเมืองได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะแต่ว่าการกระทำดังกล่าวไม่เคยได้รับการอนุมัติจากกระทรวงอีกทั้งยังมีการจัดหาสมาชิกนอกเขตพื้นที่ในหลายจังหวัดถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยค่ะสคจึงได้ร่วมกับนายทะเบียนฌาปนกิจสงเคราะห์ท้องที่เขตดอนเมืองลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งก็พบนะคะว่าข้อความดังกล่าวมีลักษณะการโฆษณาชวนเชื่ออาจเข้าข่ายหลอกลวงไม่ใช่การฌาปนกิจสงเคราะห์ตามพรบการฌาปนกิจสงเคราะห์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเบื้องต้นได้สั่งการให้ยุติการกระทำดังกล่าวไปแล้วค่ะ ขณะที่นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์พลังเครือข่ายประชาชนชี้แจงนะคะว่าการโฆษณาเปิดรับสมัครสมาชิกนอกพื้นที่เป็นการกระทำของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองทางสมาคมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะและล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาสมาคมฌาปนกิจจึงยกเลิกการรับสมาชิกฌาปนกิจจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองค่ะ จากการเปิดรับสมาชิกฌาปนกิจของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองซึ่งถือว่ามีลักษณะคล้ายกับแชร์ลูกโซ่นะคะเรื่องนี้ค่ะทำให้สมาคมฌาปนกิจเครือข่ายพลังประชาชนออกมาชี้แจงแถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะรวมทั้งเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เข้ามาตรวจสอบการทำงานด้วยติดตามได้จากรายงานของคุณมนทิราถุงทรัพย์ค่ะ
เราก็คงไม่สามารถรับสมาชิกสัญจรหรือสมาชิกใดๆจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองได้เพื่อให้ไม่เป็นปัญหาในประเด็นของการเก็บเงิน หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ทำให้สมาชิกเกิดความเข้าใจสับสนว่าสมาคมเก็บ สองหมื่น ใช่ไหมทำไมใบเสร็จออก หกร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้ฉะนั้นวันนี้ในส่วนตรงนี้ก็คือเขาก็ไปทำของเขาเองซึ่งจะทำรูปแบบไหนอย่างไรก็คงไม่สามารถร่วงรู้ได้แต่แน่นอนว่าวันนี้เราไม่ได้ทำและเราก็ไม่ได้รับจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองแล้วค่ะอย่างเป็นทางการรวมถึง
คำชี้แจงจากปากของนายกสมาคมฌาปนกิจเครือข่ายพลังประชาชน
จำนวนสมาชิกหลายคน ใช้ใบสมัครสมาคมในการเก็บเงินเราก็ได้ไปลงสมาคมเรา
หลังตกเป็นข่าวว่าทางสมาคมและหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
นะคะแล้วก็ได้ทำหนังสือถึง ทางหน่วยงานก่อนที่จะเกิดการแถลงส่วนจะตั้งที่นี่หรือว่า
ร่วมกันหลอกลวงเงินฌาปนกิจจากประชาชนโดยยืนยันว่า
นะคะเหมือนเปิดร้านอาหารไม่ต้องไปจดทะเบียนนะคะอันนี้คุณชูวิทย์พูดบ่อยๆนะคะ
ขณะนี้ทางสมาคม ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองแล้ว
ถ้าเป็นคนจดทะเบียนมีตัวมีตนคนก็ตรวจ
พร้อมนำเอกสารหลักฐานการจดทะเบียนสมาคมรายชื่อสมาชิกผู้เสียชีวิตและหลักฐานการจ่ายเงินสงเคราะห์แก่ญาติของผู้เสียชีวิตออกมายืนยันว่าทางสมาคมได้มีการจ่ายเงินจริงโดยไม่ต้องรอให้มีสมาชิกครบหนึ่งล้านคนตามที่ตกเป็นข่าวซึ่งขณะนี้ได้จ่ายเงินสงเคราะห์ไปแล้วแปดสิบห้าศพโดยสมาคมได้ดำเนินการอย่างถูกต้องและสามารถตรวจสอบได้
สมาคมยืนยันชัดเจนและพร้อมชี้แจงเสมอนะคะในเรื่องของการออกไปนำเสนอว่า สมัครพันห้าได้แปดแสนสมัครพันห้าได้ล้านอันนี้เราพยายามใช้การสัญจรในการเป็นกระบอกเสียงในการลงพื้นที่จริงเราคงไม่ได้ปล่อยปัญหาให้มันมาชนตัวอยู่แล้วอะค่ะเราออกสัญจรไปด้วยรับสมัครไปด้วยชี้แจงไปด้วยนะคะเท่าที่ทำได้ความจริงมันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราไม่เคยพูดเรื่องตายแล้วได้แปดแสนหรือได้ล้านเราพูดว่าตายตามจริงนั่นคือสิ่งที่เราพูดทุกครั้ง
การตกเป็นข่าวส่งผลให้สมาชิกบางคนเริ่มวิตกกังวลจนเข้ามาสอบถามกันเป็นจำนวนมากแต่นายกสมาคมยังคงยืนยันพร้อมชี้แจงข้อเท็จจริงและพบว่าขณะนี้ยังไม่มีสมาชิกคนใดถอนตัวออกจากสมาคม สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เครือข่ายพลังประชาชนจดทะเบียนก่อตั้งวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่สำนักงานเขตดอนเมือง เพียงระยะเวลา สอง ปีมีสมาชิกจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ คนและกว่าร้อยละแปดสิบเป็นสมาชิกที่สมัครเข้ามาจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองซึ่งแม้ขณะนี้จะยกเลิกการรับสมัครสมาชิกจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองแล้วแต่สำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาก่อนหน้านี้ทางสมาคมก็ยังคงดูแลตามข้อบังคับของสมาคมทุกประการ เมื่อการทำฌาปนกิจกลายเป็นที่พึ่งของประชาชนและมีสมาคมเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่ประชาชนควรตรวจสอบข้อมูลและความน่าเชื่อถือก่อนการตัดสินใจ เพราะอาจกลายเป็นช่องโหว่ให้กับกลุ่มมิจฉาชีพที่หากินกับความตายนำมาใช้เป็นเครื่องมือหลอกลวงประชาชนจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต มนทิราถุงทรัพย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ตอนนี้สมาคมฌาปนกิจได้ปิดรับสมาชิกที่มาจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ค่ะยังคงเปิดรับสมาชิกตามต่างจังหวัดอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งถือว่ามีการเปลี่ยนรูปแบบเป็นสวัสดิการทดแทนและถือว่าไม่ได้อยู่ภายใต้พรบฌาปนกิจสงเคราะห์ด้วยติดตามจากรายงานค่ะ
สมาชิกหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังมีสมาชิกที่เสียชีวิตได้รับเงินจริงจากการทำฌาปนกิจที่ลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์กับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์พลังเครือข่ายประชาชน นางลำไพรสมการชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแม่สามีได้ทำฌาปนกิจกับหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองเมื่อปีก่อนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาและได้รับเงินฌาปนกิจเกือบ แปดหมื่น บาท จากนั้นจึงสมัครให้พ่อแม่และตารวมถึงเพื่อนบ้านอีกหลายคนก็สมัครตามกันด้วยเพราะเห็นว่าได้เงินจริงและไม่มีข้อจำกัดเรื่องการเป็นโรคต่างๆส่วนค่าสมัครและเบี้ยที่เก็บถือว่าไม่เกินกำลังที่จ่ายได้และจำนวนผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้มีมากจึงมีเงินสะสมรวมไว้เยอะ
คือประชาชนรากหญ้าเขาก็คิดกันแค่นี้แหละเพราะว่าบั้นปลายชีวิตเขาเงินก้อนสุดท้ายให้ไว้ให้ลูกใช่ไหม มันก็น่าลงทุนอ่ะถามว่าส่วนตัวน่าลงทุน เบี้ยมันก็ไม่ได้เยอะมันก็ไม่ได้หลอกลวงประชาชนหรอกเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เป็นศพแรกที่ได้ วันนั้นที่ไปรับกันอ่ะสามสามสามราย
นางบุญพวงไทยสงฆ์ผู้เข้าร่วมโครงการอีกคนซึ่งสามีเสียชีวิตไปเมื่อปลายปีที่แล้วและได้รับเงินฌาปนกิจเกือบ หกหมื่น บาทจึงทำให้เชื่อมั่นโครงการนี้ นอกจากนี้ยังมีญาติเป็นตัวแทนของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองด้วย ระหว่างที่ทีมข่าวลงพื้นที่สอบถามรายละเอียดกับนายประจักษ์ผิวพันธ์ซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองอำเภอลำทะเมนชัยก็มีชาวบ้านเขียนข้อความให้ทีมข่าวสอบถามประเด็นที่สงสัยว่าสมาคมฌาปนกิจนี้จะล่มหรือไม่เพราะมีเงินเข้าจำนวนมากเกรงว่าคณะกรรมการอาจบริหารไปในทางที่ผิดๆและมีผลงานดีแค่เฉพาะช่วงแรกซึ่งนายประจักษ์ยืนยันว่าหากทุกคนจ่ายเบี้ยฌาปนกิจครบโครงการนี้ก็จะไม่เกิดปัญหาแน่นอนแต่ยอมรับว่าหลังวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาไม่ได้นำข้อมูลของชาวบ้านที่สมัครใหม่ส่งให้สมาคมฌาปนกิจแล้วเนื่องจากสมาคมออกประกาศว่าจะไม่รับสมาชิกที่มาจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองเพราะผิดระเบียบของพระราชบัญญัติฌาปนกิจ
สมาคมต้องอยู่ตรงนั้นแล้วให้สมาชิกไปรับเองห้าม ให้ตัวแทนรับมาสมัครที่สมาคม วันนี้สมาชิกคนไหนสนใจโครงการนี้ต้องเดินไปสมัครที่สมาคม face to face คุณต้องสมัครแบบเห็นหน้ากันเลยกันโอเคคุณแข็งแรงหน้าอะไรประมาณนี้ห้ามให้ตัวแทนรับนะครับเขาจึงประกาศยกเลิกการรับของตพ นะครับข้อกลัวผิดกฎหมายตรงนี้แหละทางผู้ใหญ่ในตพเองนะครับทั้งท่านประธานที่ปรึกษาทั้ง ท่านทรัพย์อนันต์นะครับกำลังดำเนินการหา เขาเรียกว่าไงอะหา ทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันผิดกฎหมายนะครับสำหรับสมาชิกเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปกองแล้วก็ดูแลกันเองตอนนี้เราจะดูแลกันเองแล้วโดยที่ไม่ต้องผ่านสมาคม
เมื่อเริ่มมีช่องโหว่เข้าข่ายผิดกฎหมายทำให้ผู้บริหารงานปรับแนวคิดใหม่โดยเปลี่ยนชื่อเป็นสวัสดิการเพื่อสมาชิกหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองและตัดคำว่าฌาปนกิจออกแต่ยังดำเนินการทุกอย่างเหมือนที่ทำร่วมกับสมาคมฌาปนกิจ ซึ่งสมาคมที่สมัครก่อนวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่น่ากังวลเพราะสมาคมฌาปนกิจยืนยันว่ายังคงรับผิดชอบผลตอบแทนอยู่แต่คนที่สมัครหลังจากที่ฌาปนกิจเครือข่ายพลังประชาชนประกาศไม่รับสมาชิกจากหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองแล้วอาจไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเพราะยังไม่มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ช่วงนี้นะคะมาทำความเข้าใจกับคำว่าฌาปนกิจสงเคราะห์นะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นอย่างไรลักษณะใดที่ถือว่าถูกลักษณะใดที่ถือว่าผิดนะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อธุรกิจบนความตายนี้ค่ะ การฌาปนกิจสงเคราะห์ตามพระราชบัญญัติการฌาปนกิจสงเคราะห์พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าหมายความว่ากิจการที่บุคคลหลายคนตกลงเข้าร่วมกันเพื่อทำการสงเคราะห์ในการจัดการศพหรือจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลที่เป็นสมาชิกซึ่งถึงแก่ความตายและมิได้ประสงค์หากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกันค่ะ โดยการดำเนินกิจการการฌาปนกิจสงเคราะห์มีสองรูปแบบด้วยกันนะคะประกอบด้วยรูปแบบแรกค่ะการฌาปนกิจสงเคราะห์ภาครัฐซึ่งเป็นสวัสดิการในหน่วยงานทางราชการรัฐบาลรัฐวิสาหกิจมีผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเป็นนายทะเบียนการฌาปนกิจสงเคราะห์ภาครัฐค่ะ ส่วนรูปแบบที่สองนะคะสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ภาคเอกชนหรือประชาชนทั่วไปซึ่งถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะต้องรวมตัวกันไม่น้อยกว่าเจ็ดคนค่ะเพื่อไปยื่นทะเบียนขอจดทะเบียนสมาคมได้ที่นายทะเบียนประจำท้องที่นะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ ข้อควรระวังอาจตกเป็นเหยื่อของฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องนะคะก็คือมีลักษณะการโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงเช่นการกำหนดวงเงินสงเคราะห์ไว้สูงมากเพื่อเป็นแรงจูงใจเมื่อคนหลงเชื่อสมัครเป็นสมาชิกจำนวนมากก็ปิดกิจการหนีไปค่ะหรืออาจถูกเรียกเก็บเงินเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและได้รับเงินสงเคราะห์น้อยกว่าที่ควรจะได้รับ รูปแบบของสมาคมที่มีการจ่ายค่านายหน้าให้แก่คนที่จัดหาสมาชิก สมาคมที่หากำไรจากค่าสมัครมีวิธีการชักชวนให้สมัครและออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนี่ก็คือข้อควรระวังก่อนที่จะตัดสินใจเพื่อสมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ค่ะ นายสมชายเจริญอำนวยสุขนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการฝากเตือนประชาชนค่ะระมัดระวังอย่าหลงเชื่อข้อมูลเชิญชวนการเป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ และขอให้ตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะเพื่อป้องกันการถูกหลอกลวงและตกเป็นเหยื่อค่ะ
สมาชิกเขาเก็บได้แค่ถ้าใครมาโฆษณาชวนเชื่อก็ให้สังเกตว่าหนึ่งจดทะเบียนหรือเปล่าถ้าเขาจดทะเบียนนะครับเขา อะไรโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าเช่นมีสมาชิกห้าร้อยบอกมีสมาชิกห้าล้านอย่างเงี้ยมันก็เกินจริงเราก็ไม่มีทางที่จะ ได้เงินห้าสิบล้านเพราะว่าถ้าเก็บศพละสิบบาทแน่ๆเพราะเราสมาชิกเขาเก็บได้แค่ ห้าพัน บาทอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบดูแล้วอย่าหลงเชื่ออย่าโลภเท่านั้นเองเราก็จะไม่เป็นเหยื่อของพวกนี้ครับ
สำหรับสถิติการฌาปนกิจสงเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่ามีการฌาปนกิจสงเคราะห์ภาครัฐรวม เจ็ดสิบแปด แห่งนะคะจำนวนสมาชิกทั้งหมดค่ะ สองล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสอง คนจำนวนเงินสงเคราะห์จ่ายทายาทณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดเป็นจำนวน เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทจาก สี่สิบเจ็ด แห่งที่มีการแจ้งยอดเข้ามานะคะ ขณะที่การฌาปนกิจสงเคราะห์ภาคเอกชนหรือว่าประชาชนทั่วไปทั่วประเทศรวมทั้งหมด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง สมาคมค่ะจำนวนเงินสงเคราะห์จ่ายให้กับทายาทณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนเงินทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทจำนวนเงินสงเคราะห์จะมากหรือว่าจะน้อยนะคะขึ้นอยู่กับอัตราการตายและจำนวนสมาชิกของสมาคมด้วยค่ะ แม้ว่าการเปิดรับสมาชิกฌาปนกิจของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองจะมีการเปลี่ยนรูปแบบนะคะจากการฌาปนกิจสงเคราะห์มาเป็นเรื่องของสวัสดิการทดแทนค่ะเรื่องนี้นะคะหลายฝ่ายก็ยังคงติดตามตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องนะคะคุณจุฑารัตน์คุณสุภานีคะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปทำร่างกฎหมายใหม่ด้วยนะคะขอบคุณคุณสุภัสราค่ะ
ค่ะ
พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อค่ะ